สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะมารีวิวแอปเล่นเกมผสมผลไม้นะครับเก็บสะสมเหรียญคะแนนแลกเปลี่ยนเป็นทูมอนี่ได้นะครับวิธีการเล่นเกมนะครับทุกคนตรงนี้นะครับมันเป็นเกมผสมผลไม้แบบนี้นะครับผมเอาผลไม้เหมือนกันนะครับมาผสมกันแบบนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนเราสามารถนะครับผมผสมแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับเห็นไหมครับทุกคนว่าเราจะได้รับเป็นเหรียญคะแนนมานะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสําหรับการเล่นเกมนะครับเราพยายามนะครับผมผสมอันที่มันเหมือนกันนะครับไม่งั้นนะครับผมมันจะแพ้นั่นเองนะครับถ้าผลไม้มันเต็มเกินตามจานวนที่กําหนดไว้เห็นไหมครับวิธีการผสมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เหรียญที่เราได้มานะครับผมสามารถนะครับผมมาแลกเปลี่ยนได้นะครับทุกคนตรงนี้ด้านบนนะครับผมเห็นไหมครับสําหรับ2อันนี้นะครับผมเป็นคะแนนที่เราเก็บสะสมได้มานะครับมันจะแลกเปลี่ยนเป็นทูมินี่ได้นะครับสําหรับใครที่สนใจอยากทาเดี๋ยวผมสอนให้แบบละเอียดในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนนะครับผมขั้นตอนแรกเลยนะครับแล้วสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมให้เข้ามาที่คำอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นลิงก์สีฟ้านะครับผมคำว่าแอปสร้างรายได้เสริมนะครับผมตรงนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับผมลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมคําว่ารับด่วนนั่นเองนะครับหรือว่าจะกดดาวโหลดตรงนี้ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะครับผมนี่นะครับมันก็จะพาเราเข้าไปที่เพจสโต e นั่นเองครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอย่างแรกนะครับให้เรามากดนะครับผมที่รูปนี้นะครับทุกคนเหมือนเป็นรูปคนนะครับแล้วก็จะเป็นตั้งค่ากดเข้าไปเลยนะครับให้เรานะครับผมเข้ามาลงทะเบียนก่อนเองนะครับก็จะมี Facebook แล้วก็ Google นะครับก็เลือกเลยนะครับผมว่าเราจะลงทะเบียนผ่านอะไรนั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนหลังจากที่ครับผมที่เราลงทะเบ el ียนเสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นรางวัลมานะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทําการรีวิวนะครับผมแอปตัวนี้อย่างละเอียดนะครับมันเป็นแอปนะครับผมสร้างรายได้เสริมนะครับเล่นเกมเก็บคะแนนเหรียญต่างๆนะครับผมจากการทำธุรกิจนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับก็มากดตรงนี้ได้นะครับทุกคนที่เป็น ID นะครับเป็นคะแนนแบงค์สีเขียวนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับเรานะครับผมสามารถใส่ ID ตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับทุกคนก็สายมาใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับ1 0 2 4 3 9 6 8เนะครับเราก็จะได้มาอยู่ที่20คะแนนแบงค์เขียวตรงนี้นะครับสามารถกดส่งปุ่มสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็จะได้นะครับผมมาเก็บสะสมตรงนี้นั่เองนะครับนี่นะครับจะเป็นคะแนนแบงค์เขียวนะครับหรือว่าเป็นคะแนนเหรียญตรงนี้นะครับจะสามารถนะครับแลกเปลี่ยนเป็นอล l ล็ตได้นั่นะครับวิธีการทานะครับทุกคนจากการเล่นเกมนะครับก็มากดตรงนี้ได้นะครับปุ่มสีเหลืองนะครับผมคําว่าเริ่มเกมนะมันจะมีโฆษณาเดี๋ยวเรารอดูจนจบ หลังจากที่เราดูโฆษณานะครับผมจนจบแล้วนะครับเขาก็จะให้เรานะครับผมเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับมันเป็นเกมนะครับผมผสมผลไม้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนวิธีการเล่นเกมนะครับผมก็ง่ายๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับก็พยายามนะครับผมผสมผลไม้อันที่เหมือนกันนะครับผมมันอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนแค่นี้นะครับเราจะได้รับเหรียญด้านบนตรงนี้มานะครับเห็นไหมครับเหรียญตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมเก็บสะสมแลกเปลี่ยนด้านบนตรงนี้ได้นะครับสามารถนะครับผมเข้ามาดูรายละเอียดนะครับผมมันจะแลกเปลี่ยนเป็นทูมิวเลตโดยตรงเลยนั่น ก็จะมีกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับทำภารกิจต่างๆนะครับผมตามนี้นะครับเราก็จะได้รับเหรียญตามนี้ไปเลยนะครับผมเห็นไหมครับแต่ละภารกิจนะครับสามารถมาอ่านดูได้นะครับว่าจะเป็นเล่นเกมนะคะรับร่วมผลไม้หรือว่าทำภารกิจรับหัวใจ <t ip> ประมาณนี้น่เองนะครับ <t ip> แล้วก็นะครับทุกคนจะมีตรงนี้นะครับผม รางวันนะครับรางวันนะครับถ้าเราเก็บนะครับผมคะแนนหัวใจนะครับตามที่กําหนดเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นคะแนนแบงค์สีเขียวมันเองนะครับแล้วก็นะครับผมจะมีหลายฟังก์ชันมากมายนะครับสามารถมาดูได้นะครับผมดูโฆษณาประมาณนี้นะครับถ้ามันครบตามที่เขากําหนดไว้นะครับผมเห็นไหมครับ60วินาทีนะครับเราจะได้มาอยู่ที่5หัวใจนั่นเองนะครับผมดูนะครับว่านะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับถ้ามันเต็มหลอดนะครับเราก็จะได้หัวใจไปนี่นะครับดูโฆษณาประมาณ60ิวิประมาณนี้นะครับแต่ว่านะครับผมไม่ต ต้องไปเล่นของเขานะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับทุกคน มีนะครับผมภารกิจมากมายนะครับผมว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนแต่หลักๆมันจะเป็นการเล่นเกมตรงส่วนนี้นั่นเองครับสามารถเข้ามาเล่นเกมได้นะครับแล้วที่เข้ามาใหม่นะครับผมจะเป็นอันดับตรงนี้นะครับใครนะครับผมที่มีสกิลนะช่องทางต่างๆนะครับสามารถนะครับผมเข้ามานะครับตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วนะครับผมสําหรับวิธีการแลกเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นตรงนี้นั่นเองนะครับเหรียญนะครับผมสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับสําหรับเหรียญนะครับทุกคนก็จะแลกเปลี่ยนนะครับผมถอนเข้าทูมูนิวเลด์ได้นะครับคะแนนเหรียญมันก็จะแลนยะครับ สามารถดูรายละเอียดได้นะครับแล้วก็จะมีแบงค์นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมสําหรับคะแนนแบงค์ตรงนี้นะครับมันจะได้ยากนะครับเพราะว่ามันต้องเชิญเพื่อนนะครับผมทำธุรกิจถึงจะสามารถถอนได้นะครับผมเลยแนะนํานะครับผมให้เก็บสะสมเป็นคะแนนเหรียญตัวนี้เอาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยนะ